ปัจจุบันตอนนี้ที่ภาคเหนือเองตอนนี้เรื่องของการเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรนี่มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะชวนคุณผู้ชมแล้วก็คุณรุ่งโรจน์ติดตามกันค่ะวิธีการทำเกษตรเชิงเดี่ยวกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะโดยที่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะหากย้อนกลับไปดูสถิตินะคะของปีที่แล้วค่ะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั้นถูกฟ้องค่ะว่ามีปริมาณของฝุ่นจำนวนเยอะมากๆจนขึ้นเทรนด์ติดเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่า ส่วนหนึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ยังทำเกษตรเชิงเดี่ยวค่ะอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะและแน่นอนว่าเกษตรกรบางส่วนก็ยังใช้วิธีการเผาซังข้าวโพดอยู่ค่ะทำให้พวกเขาตกเป็นจำเลยของสังคมที่มักจะกล่าวว่าฝุ่นควันมีสาเหตุมาจากบนดอยค่ะ ตอกย้ำด้วยรายงานของ Greenpeace ประเทศไทยที่ใช้หัวข้อว่าเติบโตบนความสูญเสียผลวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ยี่สิบ ปีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และเกษตรพันธสัญญาในเขตภาคเหนือของไทยที่ระบุชัดว่าการขยายตัวของอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความต้องการผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มสูงขึ้นผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่ปรากฏชัดตามมาคือการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้และมลพิษทางอากาศข้ามพรมแดนจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมในรายงานฉบับนี้ชี้ให้เห็นว่าจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตพบในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีสัดส่วนหนึ่งในสามของจุดความร้อนทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอนุภาคลุ่มน้ำโขงและยังชี้ชัดว่ารัฐบาลส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผ่านนโยบายเกษตรพันธสัญญาทำให้ชาวบ้านหันมาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากขึ้นด้วยมีแหล่งรับซื้อที่แน่นอนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าดินเสื่อมสภาพจากการใช้สารเคมีมลพิษทางสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดของการสร้างความมั่นคงทางรายได้และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ ความพยายามสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการให้ข้อมูลเพื่อสร้างความตระหนักให้กับชาวบ้านเปลี่ยนวิถีการทำกินจากเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรผสมผสานก็ถูกผลักดันผ่านนโยบายของแม่แจ่มโมเดลซึ่งเกิดขึ้นจากภาคประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะผ่านมา ห้า ปีถึงวันนี้นะคะก็ยกระดับเป็นแม่แจ่มโมเดล plus ค่ะสร้างทางเลือกใหม่ในการเปลี่ยนวิถีจากการทำไร่ข้าวโพดนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นการทำสวนไผ่ค่ะเพิ่มมูลค่าได้เท่าตัวและยังมองว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นควันภาคเหนือด้วยค่ะ
ตรงนี้ฮะที่เราเห็นนี่คือพื้นที่ไร่ข้าวโพด ซึ่งตอนนี้อย่างปีนี้มันมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ของทั้งอำเภอแม่แจ่ม ทีนี้เราก็ต้องการเปลี่ยน พื้นที่ไร่ข้าวโพดหาพืชทางเลือกให้กับชาวบ้านก็คือมีไผ่และกาแฟ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูสวนไผ่ มาแบบลุยๆกันหน่อยนะ มันมีเกี่ยวเราเห็นต้นกล้วยเนี่ย
เราเดินทางไปยังสวนไผ่ตัวอย่างหนึ่งในพื้นที่เกษตรกรรมทางเลือกของเกษตรกรในโครงการแม่แจ่มโมเดล พลัส ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้ว สามร้อยแปดสิบห้า ราย รวมๆกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ค่ะ
คือไผ่ที่เราปลูกตรงนี้นะส่วนใหญ่มันจะเป็นไผ่สร้างมนนะครับมันเป็นไผ่ ที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงนะครับคือความความต้องการสูงแล้วมันสามารถที่เอาไปแปรรูปอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย ครับเป็นไม้โครงสร้างทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับถ้างานพื้นฐานทั่วไปอย่างเช่นทำฟาก นะครับพวกนี้ก็ได้หรืองาน เป็นงานลักษณะนั่งร้านสำหรับก่อสร้างแบบนี้นะครับเรามันมันก็สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยหรือเอาไปถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่มันมีเทคโนโลยีสูงขึ้นเราก็สามารถที่จะเอามาอัดแท่งเป็นไม้โครงสร้างคล้ายๆไม้สักอะนะทำเป็นไม้กระดานแบบนี้ไม้ขื่อไม้แปรไม้อะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เราใช้แล้วอย่างนอเนี่ยเราก็ขายได้จริงๆใบไผ่อ่อนๆนะเราเอามาทำชาใบไผ่ได้อีก เราต้องการพื้นที่ปลูกไผ่ที่มันเยอะๆอย่างน้อยประมาณ ห้าพัน ไร่อะ คือถ้าถ้ามันถึงประมาณ ห้าพัน ไร่เนี่ยมันสามารถที่จะเอาอุตสาหกรรมหรือโรงงานขนาด ใหญ่นิดๆเนี่ย <laughs> ใหญ่หน่อยนะเอามาตั้งได้ นะครับ ครับถ้าโรงงานมาตั้งได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ มูลค่าสินค้ามันก็จะสูงขึ้นแล้วการแปรรูป ไผ่มันก็จะมีความหลากหลายขึ้น
ตามต่อมาดูการทำงานในโรงงานแปรรูปไผ่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปและผลิตภัณฑ์ไผ่ที่อยู่ไม่ไกลกันนักนะคะ ที่นี่รับซื้อไผ่ของชาวบ้านในโครงการแม่แจ่มโมเดลพลัสเพื่อมาแปรรูปแล้วก็ขายให้กับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆ
เราชวนพี่น้อง
ประธานวิสาหกิจชุมชนบอกนะคะว่าความต้องการสูงมากจนไผ่ที่มีไม่พอจะขายด้วยซ้ำค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยผมบอกว่าในตลาดมันมีอยู่สามทางเนาะ คือประเภท แปรรูปทำกันเองทำโต๊ะเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆอันนี้ก็ตัวหนึ่งอันที่สองก็คือใช้เทคโนโลยีเข้ามา ทำเป็นปาเก้ทำเป็นอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งแล้วก็ขายลำสดขายลำไอ้ลงทะเลลงอะไรต่างๆพวกนี้ก็ก็สามเนี่ยสามทางนี้มันคือมันไปได้ทั้งสามทางถ้าปลูกอย่างดูแลใส่ใจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนที่แบบ ใจกล้าก่อนปลูกก่อนก็ได้ได้ตัดขายก่อนอ่ามันก็จะคุยกันถึงว่าถ้ามีคนที่แบบ อ่ากล้าปลูกอย่างในปริมาณที่เยอะ เราก็ซื้อล่วงหน้าได้ กล้าที่จะทำเพราะว่าเรา เราพร้อมที่จะดีลกับ คนที่รับซื้อไงแต่พอของเราไม่ไม่พอเนี่ยเราก็ไม่กล้าดีลกับคนที่จะรับซื้อ
ไม่ใช่แค่เกษตรกรที่จะมีรายได้ แต่วิสาหกิจชุมชนก็ยังจ้างงานคนในท้องถิ่นเพื่อมาทำงานแปรรูปด้วย สร้างทักษะความรู้งานด้านอาชีพใหม่ๆให้กับท้องถิ่น นอกเหนือจากแรงงานชาย ก็ยังรวมไปถึงอาชีพใหม่ๆของแม่บ้านในชุมชนด้วยนะคะ
นั่นเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกนะคะของการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตรบนพื้นที่อำเภอแม่แจ่มค่ะซึ่งนอกเหนือจากสวนไผ่แล้วนะคะตอนนี้เองค่ะหลายพื้นที่ก็เปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานหรือว่าพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นกาแฟปลูกผักอินทรีย์นะคะผักสลัดอะโวคาโดหรือว่าเงาะด้วยค่ะชาวบ้านยอมรับนะคะว่าการจะเปลี่ยนวิถีทำกินเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนพนักงานบริษัทเปลี่ยนที่ทำงานเลยนะคะเพราะว่ารายได้ของพวกเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐโดยตรงค่ะการทำเกษตรเชิงเดี่ยวที่ผ่านมาที่มีกันเยอะๆอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นก็เป็นผลมาจากนโยบายของรัฐเองที่เข้าไปส่งเสริมผ่านเกษตรพันธสัญญาดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้รัฐอยากจะให้ชาวบ้านหันมาปลูกพืชทางเลือกมากขึ้นก็จำเป็นจะต้องมีนโยบายปูทางให้กับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะจุดเริ่มต้นสำคัญไม่ว่าวิถีเกษตรจะเป็นแบบไหนหนีไม่พ้นก็คือเรื่องของที่ดินทำกินค่ะซึ่งเรื่องนี้กลไกของท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนด้วยจนทำให้อำเภอแม่แจ่มเป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจค่ะ โดยล่าสุดนะคะเทศบาลตำบลท่าผาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตป่าสงวนให้กับชาวบ้านรวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่นะคะเนื่องในโอกาสวันที่อยู่อาศัยโลกภาคเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งานวันที่อยู่อาศัยโลกภาคเหนือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นในหัวข้อจังหวัดยุทธศาสตร์ที่ดินที่อยู่อาศัยมั่นคงจากการยกระดับความร่วมมือทุกภาคส่วนณตำบลเทศบาลท่าผาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นายกเทศมนตรีตำบลท่าผาบอกว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาการจัดทำข้อมูลการครอบครองที่ดินที่ทำกินรายแปลงในพื้นที่ตำบลท่าผาเป็นมาตรการแก้ไขปัญหาที่ดินตามแนวทางมติครม. ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยอำเภอแม่แจ่มและกรมป่าไม้เป็นผู้อนุญาตอย่างถูกต้องมอบหนังสือการใช้ประโยชน์ที่ดินให้แก่ชาวบ้านประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครอบครัว สองพัน แปลงเนื้อที่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่หรือเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งประมาณ สิบห้า ไร่ค่ะกระบวนการแก้ไขปัญหาที่ดินของแม่แจ่มเริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยให้แต่ละหมู่บ้านตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหมู่บ้านละ ห้า คนรวม สิบ หมู่บ้านทำงานร่วมกันกับป่าไม้อำเภอและเทศบาลท่าผาทั้งจัดทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อชี้แจงความเข้าใจหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันเช่นถ้าเกิดว่าใครทำกินหรือว่าขยายพื้นที่ทำกินหลังปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เพื่อป้องกันการบุกรุกทำลายป่าสำหรับการจัดเก็บข้อมูลนั้นใช้เครื่องมือ จี พี เอส จับพิกัดที่ดินทำกินรายแปลงหาแนวเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินจนได้ข้อมูลที่ดินทั้งตำบลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นจึงนำข้อมูลมาทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อรับรองข้อมูลรับรองสิทธิ์ที่ถูกต้องอีกครั้งนำมาสู่การมอบสิทธิประโยชน์การใช้ที่ดินในรูปแบบของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าคทช.ค่ะ ชาวบ้านหวังนะคะว่าการมอบสิทธิในที่ดินทำกินครั้งนี้จะนำไปสู่การอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนเพื่อดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายคทช.ซึ่งที่ผ่านมายังพบว่ากระบวนการล่าช้าค่ะแล้วก็มีเงื่อนไขการเข้าถึงสิทธิหลายอย่างที่ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร
เนื่องจากข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้ที่ดินที่เป็นอยู่ในเวลานี้เนี่ยมันไป พูดถึงหน้าที่ของชาวบ้านอย่างเดียวว่าต้องโน้นต้องนี้ห้ามโน้นห้ามนี้แบบนี้ครับอันนี้ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้ที่ดินในคู่มือสมุดคอรชเนี่ยนะครับมาเป็นเรื่องของสิทธิ ว่าสิทธิที่คุณพึงได้เนี่ยอะไรบ้าง แบบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะดู ชาวบ้านเองเขาก็จะเห็นได้ชัดว่าอ๋อเขามีสิทธิอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่แบบนี้ซึ่งแม่แจ่มกำลังดำเนินการในเรื่องนี้อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการทำคอรชที่มันใหม่ขึ้น
สมมติว่าชาวบ้านจะปลูกไม้ยืนต้น นะครับไม้ยืนต้นแล้วสามารถไปทำธุรกรรมอย่างอื่นได้ไหมนะครับสามารถที่จะ ตัดแล้วนำไป เข้าโรงงานหรือว่านำไปใช้ประโยชน์กับครัวเรือน ใช้ประโยชน์กับ ตนเองเนี่ย นี่คือยังเป็นขีดจำกัด และประเด็นที่สองเนี่ยอยากจะให้ หลังจากปลูกแล้วชาวบ้านสามารถเอาไป เข้าเป็นคาร์บอนเครดิตร่วมกับ เอกชนร่วมกับภาครัฐ นี่ยังยังเป็นเงื่อนไขของของกรอบเงื่อนไขอยู่
จริงๆ แล้วแม่แจ่มไม่ใช่พื้นที่แรกนะคะที่ถูกตั้งคำถามถึงแนวทางการแก้ปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินผ่านคทช.ค่ะซึ่งเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดินในรัฐบาลคสช.นะคะซึ่งมีหลักคิดมอบกรรมสิทธิ์ให้จังหวัดรับผิดชอบในการให้สิทธิชุมชนสร้างประโยชน์บนที่ดินทำกินค่ะภายใต้เงื่อนไขต่างๆจุดนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้ถูกตั้งคำถามและมองว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เท่าที่ควรตามนโยบายของคทช.เพราะถ้ามองในมุมของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง พวกเขามีวิถีทำกินในป่าทำไร่หมุนเวียน แต่เงื่อนไขของคทช.ห้ามชาวบ้านทำกินในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งและชั้นสอง รวมไปถึงห้ามทำกินในพื้นที่ลาดชัน ตรงนี้ชาวบ้านเลยมองว่าขัดต่อวิถีดั้งเดิมค่ะขณะที่ภาคประชาชนอย่างกลุ่ม พี มูฟ ก็พยายามสื่อสารกับสังคม และยื่นข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลก่อนและรัฐบาลนี้ โดยย้ำว่านโยบายคทช.
ขัดต่อแนวทางการแก้ปัญหาที่ดินที่ พี มูฟ เสนอ โดยอ้างถึงเงื่อนไขการให้สิทธิจังหวัดเข้ามาจัดการ นั่นหมายความว่าถ้าจะทำอะไรในที่ดินคทช เช่น สร้างบ้าน สร้างโรงเรียน ก็ต้องอนุญาตจากผู้ว่าก่อน นี่อาจเป็นข้อจำกัด และอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่ รวมถึงเงื่อนไขของคทช ยังให้สิทธิในลักษณะรายปัจเจก ทำให้ชุมชนไม่เข้มแข็ง ไม่เกิดการรวมตัวของเกษตรกร สิ่งที่ พี มูฟ เน้นย้ำมาตลอดว่าเป็นหนึ่งในทางออกการแก้ปัญหาที่ดิน ก็คือรูปแบบของโฉนดชุมชนนั่นเองนะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาที่ดินค่ะ ต้องสร้างกระบวนการให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง มากไปกว่านั้นคือการที่เราพยายามสื่อสารว่านโยบายของภาครัฐ ต้องสอดรับกับความต้องการของชาวบ้านด้วยนะคะ ตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมกันไปอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มค่ะกำลังบอกว่าหากพวกเขามีสิทธิมีโอกาสในการสร้างความมั่นคงในเรื่องของที่ดินทำกิน ก็ไม่จำเป็นต้องทำลายป่าเพิ่ม หรือว่าทำเกษตรด้วยวิธีที่ถูกมองว่าเป็นจำเลยของการสร้างปัญหาฝุ่นควันภาคเหนือ หากที่ดินมีที่อยู่มีวิถีใหม่นะคะ และได้รับการส่งเสริมให้สามารถเปลี่ยนวิถีทำกินอย่างยั่งยืนได้ สร้างรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพของพวกเขา แบบนี้ก็จะปูทางให้ชาวบ้านสามารถที่จะเปลี่ยนจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว มาเป็นเกษตรยั่งยืนได้ไม่ยากค่ะ
ครับน่าสนใจนะครับว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นเท่านั้น แต่เรื่องความมั่นคงในที่ดินเรื่องของอาชีพเนี่ยก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับที่สำคัญในกลุ่มเกษตรกรที่กำลังเป็นหนี้อย่างที่กำลังมีความพยายามแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอยู่ ก็อาจที่จะสามารถใช้แนวทางนี้แก้ปัญหาได้ด้วยนะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณพิชยาพรมากนะครับ